ไดอาน่าจงจินตนาการ
นี้นะคะก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานคอนเสิร์ตของเราในค่ำคืนนี้นะคะกับ One Night in the Citi กับ Kim and the Gang ค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ของเรานะคะ หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ทุกคนเนี่ยคงจะได้เติมพลังแล้วก็อิ่มกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่ทุกคนจะได้มาพบกับ4ศิลปินของเรานะคะ เริ่มต้นจาก One Night with Rock นะคะ อยากจะฟังเสียงจังเลยค่ะว่าในที่นี้ใครเป็นแฟนคลับของ ว่าน AF2 นะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ วันนี้ว่านเขาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่ว่าเขาได้พกพารุ่นน้องของเขาอีกคนหนึ่งซึ่งก็เป็นหนุ่มหล่อมาดเข้ม น่ารัก ยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นใครตุ้ยAF3 ค่ะ นั่นเป็นส่วนของคนที่ชอบเพลงแนวร็อกนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะ วันนี้ใครที่มีความรู้สึกว่าแหมช่วงนี้เครียดจังเลยอยากจะ dance นะคะ วันนี้ One Night with Dance ของเรานะคะ จะมีไอซ์ศรัณยูมาด้วยใครเป็นแฟนคลับของไอซ์คะ เยี่ยมมาก และเราจะปิดท้ายกันด้วยนักร้องสาวที่เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ เป็นเจ้าแม่ของเพลงรักเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยรอคอยแล้วก็ชอบเสียงของเธอมากๆเลยนะคะ เป็นใครไปไม่ได้นะคะกับ One Night with Love กับ Jennifer Kim ค่ะ สี่ศิลปินของเราวันนี้นะคะ บอกได้คำเดียวว่าความสนุกสนานเราอัดมาแบบแน่นเต็มเอียดเลยค่ะเรียกได้ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มาดูคอนเสิร์ตทั้งทีรู้สึกว่านั่งแล้วมันเมื่อยนะคะ จะลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมามีส่วนร่วมกับเราเนี่ยได้แบบเต็มที่เลยนะคะ และตอนนี้เชื่อว่าทุกคนก็คงอยากจะให้คอนเสิร์ตของเราเริ่มขึ้นแล้วนะคะและตอนนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ I'd like to invite Mr. Peter Elliott, Citi Country Officer, on stage for the opening ceremony. สวัสดีค่ะ
Good evening and welcome to One Night in the Citi with Kim and the Gang. It's so great to see all of you here today, and it's great to welcome our clients, many of their families, Citibankers, and I want to thank first off the bat for all the Citibankers that helped put this evening together, including Khun Wandi, and others who helped. But put big hand. This is just one night. This is just one night where we can say thank you very much for all our customers, for the partnership, the friendship, and the business you give us all during the year. You're so important to us because service is so important, quality is so important, and we feel that Citi does the very best. So thank you very much and enjoy tonight with Kim and the gang.
เย้ ท่านประธานของเราก็ได้บอกแล้วนะคะว่าวันนี้ทุกคนต้องสนุกสนานกันอย่างเต็มที่แน่เลยนะคะ ตอนนี้เรามานับถอยหลังเพื่อคอนเสิร์ตที่สนุกสนานของเราในค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่านะคะ So let's start off with the opening ceremony. อยากจะขอให้ทุกคนนะคะ นับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ Are you ready? Everyone, are you ready? Let's count down together starting from 5, 3, 2, and 1. เปิดกันเป็นทางการไปแล้วนะคะสำหรับ One Night in the Citi with Kim and the Gang ตอนนี้ทุกคนพร้อมที่จะสนุกสนานหรือยังคะ โอ้โหทำไมเสียงเบาอย่างนี้ ทุกคนคะ พร้อมหรือยัง ดังกว่านี้พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับคอนเสิร์ตของเราในค่ำคืนนี้ One Night in the Citi with Kim and the Gang.
เตรียมตัว เตรียมใจ รับความเร้าใจจากสองหนุ่ม ที่จะมาเขย่าค่ำคืนแห่งความมัน ด้วยจังหวะดนตรีที่กระแทกใจใน One Night with Rock.